ห้า สี่ เอ็มเจริญ
อู้แค่ใส่ส่วนผสมลงไปกดปุ่ม โอ้ย ว้าว ของเล่นใหม่มาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เครื่องทำเบเกอรี่ ทำขนมปัง ทำพิซซ่าได้ด้วย ทำได้เยอะเลย ทำเส้นอูด้งเส้นพาสต้าได้หมดเลย นี่นะคะ มาดูกันดีกว่า เต็ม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  อุ้มเอตาอยู่ ยกไม่ได้ป๊าป๊า ว้ายสุโกย โอ้มวย เต็ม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 ว้าว นี่นะคะ โอเค นี่นะไหนดูคู่มือ นี่ยี่ห้อนี้นะ
อ๋อ
นี่เป็นคู่มือให้วากะอธิบายแล้วกันอ่านไม่ออก
อื
You explain
ม อันนี้ หนังสือสำหรับ ทำอาหารนะครับทำอาหารปังนะครับ
อันนี้เป็นวิธีใช้ใช่ปะ
อันนี้ manual manual manual
นี่เป็นคู่มือ อืมโคตรคิด
เฮ้ย
อู้ทำเส้นอูซ่งทำพิซซ่าได้ด้วย
พิซซ่า ทำเตตูดนทำได้ด้วย
อู้ทำขนมได้ด้วยเหรอ
คาราเมล
คาราเมล
เมลอนปัง
ปังเมลอนปัง
เค้ก
ว้าว ได้ how many เมนู
Infinity
อันนี้เห็นช่องแม่เอโอซาก้านะคะ เพิ่งซื้อมาเลยอยากได้ค่ะ ก็เลยบอกให้วากะซื้อให้บ้าง เพราะว่าชอบกินขนมปัง มีแบบนี้แล้วแบบทำขนมปังกินเองสบายเลย อู้แค่ใส่ส่วนผสมลงไปกดปุ่มปิ้งออกมาเป็นขนมปัง ไม่ต้องนวดด้วย ดีงาม อุ้ยนี่น่ากินอ่ะนี่ก็น่ากิน เฮ้ยเอตามาม่าจะมีขนมปังน่ากินน่ากินกินแล้ว อุ้ยไม่ต้องซื้อแล้ว ทำแฮมเบอร์เกอร์ได้ด้วยเหรอ
อืม
สุดยอด โกสโก้นี่นี่ปังอู้เนี่ย เป็น dish อย่างนี้เลยเหรอ หรือว่า we ต้อง cut by myself
ใช่
ว้าวทำเส้นพาสต้าเส้นอูด้ง ว้ายน่ากินจังเลยเส้นมักกะโรนีเหรอ ว้าว ดีงาม ดีงาม วันนี้ลองทำเลยไหม Today try เลยไหม
Yeah.
ปังปัง
Yeah.
Try to make ปังไหม Today morning can eat.
Yeah.
Make tonight morning eat โอเคปะ
Yeah.
ไปทำกันเลยดีกว่า ไป ผู้ช่วยผู้ช่วย
なんでだ。あ、動いてる。
อุ้ยเป็นแป้งขนมปังแล้วอะ สุดยอด ว้าว ทำได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า เมนูนะคะ นี่อากาศจะทำเมนูอะไรต่อคะ next time อูด้ง
เวลาหน้าทำอยากทำ
อ๋อ นี่อูด้ง เก้า อูด้ง
สำหรับไทย
เดี๋ยวทำอูด้งให้ไทชิกิน ได้ได้ได้ checking สิ มีอะไรบ้าง for make ให้ว่ากลับไปดูส่วนผสมทำอูด้ง ตอนนี้เจ้าปังของเรา นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอไปค่ะ สี่ชั่วโมงค่ะ แล้วมาดูกันค่ะ อุ้ยขนมปังกำลังฟูขึ้นมาแล้วอุ้ยตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง ใช่ปะ
อืม
หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเอ็ดสองชั่วโมงอะแหละ
มาหมายห้าสิบห้าสิบนาที
อ๋อเหลือแค่อีกหนึ่งชั่วโมงหรืออีกห้าสิบนาที
อ๋อ
waiting ก่อนดิจัดวันนี้
อีก อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีนะครับ โอ้ย
อีเหนียวหอมมาก
หอมครับ
หอมมาก หอมมากครับ อีเหนียวหอมมากครับ ป๊าป๊าอีเหนียวหอมมากครับ
นี่เนี่ยหอมมากครับ
หอมมากครับ
หอมมากครับ ยี่สิบ สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหก สิบห้าสิบสี่ สิบสามสิบสอง สิบเอ็ดสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
โอ้
สาม สอง
Finish แล้วเหรอ
ใช่
ทำไมไม่เห็น yellow เลย
โอ้
Very white อะ
จน
ทำไม very white อะ
ว้า
ทำไมไม่ yellow อะ
เยโร่นะ
ไม่ yellow
โอ้すごい
จริงเหรอ แค่ discolor ทำไมไม่ yellow อะ
can change color ก็ได้ next ね
อันนี้ไม่ yellow เหรอ
ใช่ yellow ไง
อันนี้ yellow แล้วเหรอ
大志これ熱いから危ないよ大志
ร้อนร้อนร้อนมาไทยที่มา เอามาตัด เอามาตัด
ちょっとパンな
ลองลองลอง ว้าว มาแล้วมาแล้วป๊าป๊า
危ないな大志
ไม่ค่อย yellow เลย ไม่ค่อยเหลืองเนาะ ไม่เป็นไรทำครั้งแรก
ใช่ไหม
ไม่รู้ไง ดู reading สิ
โอ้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 熱い
อู้อู้อู้ ว้ายร้อนร้อนร้อนช่วยไม่ได้นะ อุ้มเอตาอยู่โอ้
เอ้ย
ย
イエローไง
เออ อันนี้ yellow อ่ะ แต่ top ไม่ yellow โอ้ย すご
すごーい。
いว้าว
危ないから、いいな。
มาหั่นดูเนื้อกันドキドキ
ทีนี้นะทีนี้เซ็นได้ไหม
อ่า center center
อุ้ย
อันนี้รสจัดฟูริฟูริเหรอวิ่งร้อนอยู่เลย วิข้างในนุ่มมากค่ะ ข้างนอกกรอบมาก หนึ่งสองสาม ว้าวสุโกย ดูเนื้อสิ
あ、あ、
ปุริปุริปุริ
ทีนี้。นี่ครับไม่สวยครับ try try ที่นี่ดีกว่าไม่สวย
คัดไง คัดเต็มปังคัดเต็มปังเลย
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
I can cut ไง
โอ้โห
อุ้ยปุริปุริ
โอ้โห
ไม่ปะปะโดโซ
เฮ้ย เต็มเจรินะ
โอ้ยสุโกย
見て見て見て。おお。
นุ่มมากอ่ะ
いただきます。
ไม่ต้องนวดแป้งไม่ต้องอะไรเลย ใส่แป้งใส่ส่วนผสมโซโนมาม่า waiting สี่ชั่วโมงเสร็จเลย
うわ。
อร่อยไหมป๊าป๊า
โอเค
เรียบร้อยว้าว ดูเนื้อสิคะดุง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  หอมมาก เฮ้ยอร่อย เฮ้ย อร่อยกว่าไปซื้ออีกอะ เนาะ เนาะป๊าป๊าอร่อยกว่าไปซื้ออีกอะนุ่มมาก โอเค อืมหอมมากเลยค่ะขนมปังวากะเขาทำไว้กินกับสตูเนื้อค่ะ อืมมาแล้วดูวากะเขาตักสตูมากินเอาขนมปังใส่เข้าไปเรียบร้อย อร่อยไหม ชิมหน่อย
โอ้ไหม
อืมพอแล้ว